สวัสดีจ้าก็เดีย Puffy Hilly ตอนนี้ที่อยู่ในเกม Idol Party ซึ่งอยู่ในเซิร์ฟดินแดนแฟชั่นนะคะ วันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาก็คือกิจกรรมสวัสดีวันตรุษจีนนั่นเองนะคะ วันนี้พี่เทียก็เลยวันนี้เป็นวันศุกร์นี่แหละเวลาหรอก็เกือบเกือบเที่ยงแล้วนะคะพอเกือบเที่ยงแล้วเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมหนึ่งเข้ามานะคะ ก็จะมีกิจกรรมอะไรนะอั่งเปาเพชรที่มันโรยลงมานะคะ แต่ถามว่าพี่เทียเคยได้ไหมหือไม่เคยได้เพราะเน็ตช้านะคะ ประมาณนั้นเนาะวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่เทียขอไปดูกิจกรรมตรงนี้อ่ะสำหรับคนที่สงสัยว่าเอ๊ะพี่เทียเข้ามาตรงนี้ได้ยังไงนะคะ อยู่ข้างใต้น้องนิโกนะคะคำว่าแผนที่นะคะ ลูกศรชี้ไปตรงนี้เนาะแผนที่ตรงนี้ ความจริงเราเนี่ยก็จะมาอยู่แถวๆนี้เนาะแต่ตรงนี้มันก็คือคำว่า community หลักตรงนี้นะคะ แล้วทำไมพี่เทียมาถึงอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เทียจะบอกนะคะว่า เอ๊ะทำไมพี่เทียมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นเราไปดูกิจกรรมกันก่อนดีกว่าเนาะ กิจกรรมตอนนี้นะคะ อันนี้พี่เทียก็ไปอัญเชิญมาละครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลยได้ไอตัวนี้มา กิจกรรมขอพรอะไรอย่างเงี้ยนี่ฝนเพชรปีใหม่นะคะ ก็จะมีตอนเที่ยงแล้วก็ตอน6โมงเย็น แล้วก็ตอน2ทุ่มนะคะ พี่เทียก็ไม่ค่อยมากดอะไรพวกนี้หรอกนะคะ ก็นั่นแหละ เอาละวันนี้จะมีกิจกรรมสำรวจปีใหม่นะคะ ค้นหาปีใหม่ 5 ครั้งเนี่ย ค้นหาได้วันละ 5 ครั้งนะคะ เอ๊ะ แล้วค้นหายังไงนะพี่เทียนี่แหละ เหตุผลที่พี่เทียมาอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย เหตุผลที่พี่เทียมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวพี่เทียจะพาทุกคนมาค้นหากันเนาะ ค้นหาเนี่ยก็จะมีตรงนี้ ตอนแรกอ่ะพี่เทียเห็นแล้วแหละ ก็เลยยังไม่เก็บอยากให้หนูๆได้ดูกัน นี่ ด้วยความที่มันเป็นธีมของวันตรุษจีนนะเนาะ มันก็จะมีไอ้ตัวเนี้ย เราก็เก็บไป เก็บไปนะคะ เอาล่ะ ที่เราได้มาก็คือธาตุน้ำแข็ง ธาตุหลักของการทำดอกไม้ไฟ สามารถนำมารวมเป็นดอกไม้ไฟสีต่างๆได้ เอาล่ะ ตรงนี้เรายังไม่เข้าตัวกิจกรรมกันเนาะ ก็คือพี่เทียพาไปเก็บตัวนี้ก่อน ส่วนใหญ่ทุกคนน่ะจะชอบถามพี่เทียว่า เอ๊ะ พี่เทียมันไปหาตรงไหนนี่แหละ พี่เทียก็เลยมาให้ดูก่อน ให้ดูต้นคลิปก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมทีหลัง นี่ ตรงนี้ก็ใช่นะคะ อะไรที่แปลกๆตาเนี่ย ใช่ทั้งหมดเลยนะ ถ้าเป็นกิจคริสต์มาสเนี่ย ก็จะเป็นตัว snowman อะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ธาตุหลักเหรอ เอาละ เดี๋ยวพี่เทียพาไปดูอีกเยอะแยะ ขอดูอีกแป๊บหนึ่งนะคะ พี่เทียขอเดิน เดินอีกสักครู่หนึ่ง ไม่เห็นอะไรเลย แถบเครื่องมือเยอะเกินไป ใครที่เข้าคลิปกับพี่เทีย พี่เทียขออนุญาตด้วยนะคะ แบบหนูที่ฟังมาอยู่ตรงนี้ละ หนูไม่อนุญาตพี่เทีย ไม่อนุญาตกันแล้วแต่แล้วคราวเนี้ย พี่เทียขอเก็บกล่องก่อน นอน พี่เทียเห็นละ อยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง ตรงนี้มีทางลงไหมเนี่ย นี่เจอแล้ว เจอแล้ว เจอโคมไฟละ ขอเรียกโคมไฟละกัน ไม่รู้ว่าอันนี้มันเรียกว่าอะไร เราเก็บไป4อันแล้วเนาะ เหลืออีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งนี่แหละ เป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้ว ไอ้อันสุดท้ายเนี่ย อันสุดท้ายไหนดูต้นเสาหน่อย แต่เมื่อกี้ต้นเสาเป็นคุณปู่เนาะ ไม่เรียกอะไร จำไม่ได้ว่ามันเรียกอะไร นั่นแหละ อ้าวพี่เทียทำไมพูดอย่างนี้ใช่ไหม ก็พี่เทียขี้ลืมอะเนาะ เขาไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนี่แหละ พี่เทียก็ไม่ใช่คนจีนอะเนาะ ก็เลยไม่รู้ ถึงหน้าจะออกไปทางสายคนจีนก็เหอะ พี่เทียว่าแถวนี้ไม่มีแล้วนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังละกันปะ เดี๋ยวกินเวลา 4 นาทีละ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมกัน พี่เทียจะพาไปดูกล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าเนาะ กล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมีตัวนี้ เดี๋ยวพี่เทียให้ดูรีวิวรางวัลก่อน สัตว์เลี้ยงรางวัลนะคะ ไออันรางวัลสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่เนาะ ก็จะเป็นคริสตัลฟีนิกซ์นะคะ ตัวนี้เป็นปลาโลมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาโลมาเหมือนกันละมั้ง แต่ทำไมมันบอกว่าเป็นปลาโลมา แต่เท่าที่พี่เทียเห็นเนี่ย มันเป็นปลาปักกระเป้านะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้อะเนาะ บางทีมันอาจจะโตมาแล้วกลายเป็นปลาโลมาอะเนาะ ก็จะมีธาตุไฟ น้ำ แล้วก็ลมนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวลูคอนะคะ ลูคอไฟตัวนี้เนี่ยหาได้ยังไง ตัวนี้มันอยู่ที่จะเนี่ยตามเนี่ย ความจริงแล้วมันไม่ได้อยู่เขต 02 นะคะ มันจะอยู่ที่เขต 04 เนาะ พวกลูคอไฟ พวกลูคออะไรพวกเนี้ย ลูคอน้ำ ลูคอลมเนี่ย ส่วนเจ้าเต่าเนี่ย เต่าสีแดงนะคะ อยู่เนี่ยที่มันบอกว่าอยู่ในเขาวงกตทาโร่ มันก็ถามว่าอยู่ไหม ก็อยู่ แต่ว่าถ้าเราจะไปหานะคะ มันอยู่ที่เขต 02 นะคะ แล้วก็เต่าสีฟ้าเนี่ยอยู่ที่เขต 03 แล้วก็เต่าสีเขียวเนี่ยอยู่เขต 04 นะคะ ถ้าปลดล็อกไปถึงเนาะ ประมาณนั้นนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวพี่เทียพาทุกคนไปสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ดูนะคะ เนี่ย ดูไปดูมาก็เหมือนกับการกล่องสุ่มกล่อง iPhone เหมือนกันนะ อะ ประเด็นต้มตูตูเอามาทำไม เอ๊ะทำไมพี่เทียมันมีต้มตูตูด้วย นี่ไง รีวิวรางวัล เนี่ย เห็นไหม เนี่ยพี่เทียอยากได้เบอร์คีลมมากกว่านะคะ ก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่เทียยังไม่มีไง ตัวเนี้ยเอามาปลดล็อกเฉยๆนะคะ เอามาปลดล็อกให้มันถึง พวกนี้ถามว่าต้มตูตูเนี่ยอยู่ที่เขตไหน เขตน่าจะ 03 นะคะ ก็น่าจะเหมือนกันกับน้ำตูตูหรือเปล่า น้ำตูตูกับลมตูตูเนี่ย 02 03 นะคะ อยู่ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็แพ้งดงามเนี่ย แพ้งดงามตัวนี้น่าจะอยู่เขต 03 แล้วก็แพ้เร็วๆกับตัวแพ้สว่างเนี่ยอาจจะเป็นอยู่0น่าจะ 02 นะคะ เขตที่ 2 ประมาณนั้นนะคะ ถามว่าพวกนี้ล่ะพี่เทียมันจะเข้ามาไหม อันนี้พี่เทียไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะว่ามันยังอยู่ในระยะเวลากิจกรรมนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวพี่เทียพาเข้าไปใน ตัวสัตว์เลี้ยงกันเลยดีกว่าเนาะ ไปเดินหาดูดีกว่า เผื่อจะมี NPC อะไรสักอย่างที่อยู่ข้างในนั้นน่ะเนาะ เผื่อน่าจะมี อะไรอ่ะ อนุญาตค้นหาเชื่อมต่อระบุตำแหน่ง ไม่อนุญาตครับ น่าจะค้นหาอะไรล่ะครับ อันนี้ อ๋อ กล่องสุ่มอยู่ตรงนี้ เอาปะ เดี๋ยวค่อยไปดูนู่นนี่นั่น ก็คือพี่เทียเอาแค่นี้ก็พอใช่ ตอนที่กดเข้ามานะคะ ในอันดับแรกที่ก่อนเข้ามาในเกมเนี่ย พี่ก็กดกระโดดข้ามนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าพี่เทียยังไม่ได้อัปเดตอะเนาะ ถ้าเสียงน้องหมาเข้าไปในไมค์พี่เทียก็อันนี้ขออภัยให้พี่เทียล่วงหน้าเลยนะคะ โอ้ มีบอสใหม่มาด้วยแฮะ น้องเปลี่ยนบอสใหม่แล้วหรอ เลิศอยู่นะ นี่ไงที่พี่เทียบอกว่ามีรูคอน้ำเนี่ย นี่รูคอน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเนี่ยลมตูตูก็มีตรงเนี้ย อันนี้เขต 04 นะคะ ตรงนี้เป็นเขต 04 เดี๋ยวพี่เทียขออนุญาตนะคะ เนี่ยรูคอไฟอยู่ตรงนี้ พี่เทียขอใส่สเก็ตเดินหน่อยแล้วกัน เพราะดูท่าว่าถ้าไม่ใส่สเก็ตเนี่ยก็น่าจะเดินไปนู่นอีกนาน คลิปเนี้ย30 นาทีเนี่ยก็ ยังไม่เสร็จเนาะ ได้ไหมเนี่ย เอาล่ะ พี่เทียขอหาไอ้นี่ก่อน โอ้ มีนี่ด้วยแฮะ หีบสีทอง นี่หีบสีทองก็จะได้เหรียญกล่องสุ่มมานะคะ สุ่มไอ้เมื่อกี้นี่แหละ เผื่อมี NPC ตัวใหม่มา ขอดูหน่อย นี่ไง เจอละผู้พิทักษ์สัตว์เลี้ยงนี่ ตัวนี้นะคะ ตบมันเลยค่ะแม่ตบมันเลย ก็มีอยู่พลังประมาณสัก500,000นะคะ ประมาณนั้น ส่วนพี่เทียเหรอ มีพลังอยู่ประมาณ600,000นะคะ 600,000เกือบเกือบ700,000เอ๊ะพี่เทียทำไมพี่เทียเล่นก่อน ทำไมพี่เทียมีอยู่แค่เนี้ย เพราะว่าพี่เทียยังไม่เจอตัวที่ชอบ พี่เทียก็แค่อัพให้มันอยู่แค่ประมาณ 70-80 อะไรเงี้ย ความจริงพี่เทียอัพถึงเวล100ได้ไหม อัพถึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้เล่นขนาดนั้นไง เอาแค่ผ่านๆก็พอ ก็คือพี่เทียก็เอาไว้อีกอันนึงอ่ะ เอาไว้อัพแบบว่าให้มันขึ้นสักเลเวล60สักทุกตัวเพื่อที่จะปลดล็อกแบบภาพอะไรประมาณนั้นนะคะ โอ้ เจ้าตัวนี้มี status น้ำแข็งด้วยฮะ ไปต่อไปเดี๋ยวเราไปหาดูกันว่า เอ๊ะ มันจะมี NPC พวกนี้เนี่ย อยู่ทุก map หรือเปล่านะ จะได้ไขข้อสงสัยหนูๆไปด้วยนะคะ ว่า เอ๊ะ พี่เทียมันมีหรือเปล่า นี่ นี่นี่เนี่ย ได้ไหมเนี่ย อุ้ย ได้แฮะ นี่ โอ้ NPC มีอยู่2ตัวเหรอนะจะว่าไปพี่เทียยังไม่ได้ไปดูแถวแถว NPC Morning เลยอะนู่น NPC Morning อยู่นู่น ตัวนี้เป็น NPC Morning แล้วก็ถ้าหนูๆยังไม่ได้ตีตรงนี้นะคะ ก็จะมี NPC ชื่อว่าไข่เนาะ มีไข่1ไข่2ไข่3 แล้วก็มีไข่ร่างสุดท้าย ประมาณนั้นนะคะ อันนี้หินพัฒนาเนี่ย ถ้าเราตีเราก็จะได้หินมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหินน้ำลมไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้เป็นบิกิต บิกิตที่เอาไว้ใช้อัพเลเวลของสัตว์เลี้ยงเรานั่นเอง เดี๋ยวพี่เทียค่อยมาเก็บนะคะ พี่เทียขอไปดูฝั่งโน้นก่อน โอ้ มีกล่องด้วย ถ้ามีกล่องสีทองนะคะ พยายามเก็บกล่องสีทองไปนะคะ หินวัฒนาเหมือนกัน นี่ไง นี่ผู้พิทักษ์สัตว์เลี้ยง อันนี้แมป3นะคะ ตรงนี้แมป3พี่เทียข้ามได้เปล่า โอเค ข้ามได้ ไม่เคยทันเขาอะเนี่ย อันนี้เป็นแมป3 เมื่อกี้มี NPC อยู่2ตัวใช่ไหม ตรงนี้ก็มี NPC อยู่2ตัวเหมือนกัน กดข้ามไปเลยค่ะซิส เอาล่ะ เราจะเก็บกล่องสีทองไปเรื่อยๆ แล้วกล่องธรรมดาล่ะพี่เทียเก็บได้ไหม เก็บได้ แต่ว่าก็นั่นแหละ สีทองได้ของดีกว่านะคะ ประมาณนั้น ไหนขอดูหน่อย อันนี้มีหรือเปล่า มี NPC ไหม NPC NPC นี่เจอแล้ว NPC 1ตัว กดข้ามไปเลยค่ะ น่าจะเหมือนกับตัวที่แล้วแล้วมานะคะ อันนี้ตัวที่1 น่าจะมีอยู่2ตัวนะ พี่เทียว่า เอาขึ้นไม่ได้ เวรกรรม เอาล่ะ เราจะไปหา NPC อีกตัวหนึ่ง อ้าว NPC อีกตัวหายไปไหนเนี่ย พี่เทียพลาดอะไรไป <laughs> ลงน้ำ ลงน้ำ กดก็ไม่ได้ นั้นต้องมี NPC อีกตัวสิ NPC อีก1ตัวหายไปไหนเนี่ย นี่ไง เจอละ นี่ NPC อีก1ตัว พาข้าม พี่เทียไม่ต้องตีมันทุกตัวหรอกนะ เผื่อหนูๆหาไม่เจอไง ประมาณนั้น ไป เดี๋ยวเราไปด่าน 01 กัน อันนี้ ตรงนี้เป็นด่าน 02 นะคะ พี่เทียแล้วถ้าหนูเข้าไอ้นี่ไม่ได้ก็เล่นไม่ได้ไงหนู ตามนั้นนะคะ สเปคหนูไม่ถึงนะคะ นี่บอกตามตรงนะพี่เทียใช้เครื่องแรม8เลยนะเนี่ย ยังกระตุกขนาดนี้ถ้าต่ำกว่านี้ก็นั่นแหละ น่าจะมีปัญหาน่าดูอะ จากที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้แล้วมันก็จะมีแบบใช่ไหม พี่เทียเหมือนหนูเห็น น้องแกะตัวใหญ่ๆเมื่อกี้นี่ ตัวนี้เป็นน้องอีลิทนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีคำว่าอีลิทเนี่ยขึ้นอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะไม่มีแล้ว ถ้าเราตีเนี่ย ถ้าเราตีผ่านเนาะ เดี๋ยวพี่เทียตีให้ดู ถ้าเราตีผ่านเลยเนี่ย เราก็จะได้ไข่ตัวสีทองมาเลย ออกไม่ได้ด้วย เป็นกรรม เป็นกรรมแล้ว นี่ แล้วถ้าเราจะฟักไข่ทันทีเลยเนี่ย มันก็จะมีโอกาสได้ซูเปอร์ แล้วก็ S super นะคะ S super สีทองเนี่ยก็จะดีกว่าเนาะ แต่ถ้าสีม่วงถามว่าดีไหมก็ดีเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละ ส่วนใหญ่เขาจะพากันสะสมเป็นตัวสีทองกันซะมากกว่านะคะ ตรงนี้ NPC อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ ตรงนี้ กิจกรรมอาทิตย์นี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ แล้วประเด็นพี่เทียนะมีนัดกับเจ้าบอลซะด้วยสิ ว่าจะไป drop ของด้วยกันประเด็นเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวพี่เทียไม่ตีตัวนี้นะคะ ไปดูกิจกรรมวันตรุษจีนกันดีกว่า อันแรกที่พี่เทียจะเข้าไปเลยก็คือ ลงชื่อปีใหม่นะคะ ล็อกอิน 7 วันเนี่ย เป็นแบบพัดเลยนะคะ ล็อกอิน 3 วัน อันนี้คืออะไร อ๋อ ตกแต่งส่วนตัว ล็อกอิน 6 วัน ล็อกอิน 6 วันคืออะไรเอ่ย อ๋อ เปล่า ไม่ใช่อะไรนะ ไอเนี่ยที่มันบอกว่านู่นนี่นั่นเนี่ย ได้กล่องมาสุ่มนะคะ ล็อกอิน 7 วันตรงนี้ได้อะไรเอ่ย อ๋อ กรอบโปรไฟล์นะคะ ตรงนี้เป็นกรอบโปรไฟล์น่าจะใช่เนาะ หรือไม่ก็เป็นพวก ที่แต่งกรอบไอ้นี่นะคะ กรอบโปรไฟล์เรานี่แหละ ประมาณนั้นเนาะ ต่อมาโบนัสปีใหม่ โบนัสปีใหม่ที่พี่เทียบอกไปแล้วตรงนี้ อันนี้เป็นฝนลงมา มันจะลงมากลางจอเลย อันนี้เป็นขูดการ์ดปีใหม่นะคะ ขูดการ์ดปีใหม่ตรงนี้ ก็ อันนี้ต้องซื้อเอา หรือต้องทำกิจกรรมเอาพี่เทียว่า เอาล่ะ ตรงนี้เป็นดอกไม้ไฟนะคะ ดอกไม้ไฟตรงนี้ก็รับได้ เนี่ยรางวัลปีใหม่นะคะ สะสมใช้ธาตุนี้ 25 ธาตุก็ว่ากันไป เนี่ย 100 ธาตุก็เป็นชุดเนาะ นี่ 100 ชาติ 100 ชาติประสาท 100 ธาตุ 100 ธาตุ แต่แอปประดับหูนะไม่ใช่นะ พี่เอามาประดับไอ้นี่กับชุดพี่เทียเฉยๆ แล้วอันนี้ล่ะคะ สัตว์ขี่ ตะลุงตุงแช่ ความจริงมันน่าจะมีไอ้นี่นะคะ มีเสียงนะ แต่ว่าพี่เทียก็ปิดเสียงไปเพราะว่าไมค์พี่เทียไม่ดีนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงพี่เทียเนาะ ดูดอกไม้ไฟนำโชคนะคะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลย เพราะพี่เทียยังไม่รู้ อันนี้คลิกวงเข้า คลิกวงเข้า แล้วก็ สูงสุดใส่ได้5ธาตุ อ่ะ โอเค เราก็จะผลิตกัน ปึ๊บ นี่ ดวงดาวเต็มฟ้า6 หลังจากใช้งานแล้วดอกไม้ไฟที่สวยงามจะปรากฏขึ้น และคุณจะได้รับพรปีใหม่เพิ่มเติมคูณ 5 ซึ่งสามารถใช้ได้ในกิจกรรมผูกคัดปีใหม่ โปรดใช้ก่อนวันที่ 27 มกราคม ภารกิจรายวันคือล็อกอิน 1 ครั้ง ติดตามผู้เล่น 1 คน เอาล่ะ มอบค่าสนิท เนี่ย มอบค่าสนิทตรงเนี้ย อ่ะ ไป กดไปเลยนะคะ กดไปจะได้รู้เนาะ เอาล่ะ มอบค่าสนิทนะคะ พี่เทียก็เคยอธิบายแล้วแหละ แต่ก็สำหรับหนูๆเนี่ยที่เพิ่งมาติดตามพี่เทียนะคะ ก็จะไม่รู้ว่า เอ๊ะ ค่าสนิทตรงเนี้ยมันดูยังไง อันนี้นะคะ ก็ลองสังเกตดูมันจะมีคำที่มันเป็นค่าสนิทเอาไว้เนี่ย ก็คือไม่ว่าจะเป็นแหวนเพชร ลิปสติก หรือกุหลาบ หรืออื่นๆเนี่ย มันจะมีคำว่าค่าสนิทไว้นะคะ เมื่อกี้ 100 ใช่ไหม พี่เทียก็ไอ้นี่เอาเลย นี่คูณ10อ่ะ ให้บอลเขาไปละกัน เพราะบอลเขาเป็นคู่พี่เทีย ก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ดาวเต็มฟ้า6เหรอ มันก็จะมี ต่างๆนะคะ มีผู้สีสันเนี่ยทำดอกไม้ไฟ แล้วก็สูตรพวกนี้ล่ะ สูตรพวกนี้ทำยังไงอ่ะพี่เทีย อันนี้ พี่เทียว่าหนูๆเนี่ย ก็ลองดูแล้วกันนะคะ ลองดู ลองผลิตดู อันนี้พุแวววาว 3 นะคะ แต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ปีใหม่เพิ่มเติม อันนี้คืออะไรเอ่ย เนี่ยมันต้องรอ เห็นปะ ต้องรอ แบบ เอ้ย พี่เทียทำไมไม่ได้ผ่านสักที นี่แหละ มันต้องรอ ระบบมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ อันนี้คืออะไร จุดพลุไม้ จุดดอกไม้ไฟปีใหม่ รับรางวัลทุกวัน ส่วนกิจกรรมตรงนี้นะคะ ก็จะเปิดวันที่ 20 มกราคมนะคะ แล้วก็กิจกรรมจะสิ้นสุดวันที่ประมาณ 26 มกราคมนะคะ ส่วน action อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ จะต้องมาใช้ตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นปริศนาโคมไฟ โอ้ ปริศนาโคมไฟเหรอ ไหน อันนี้มีอะไรแจกหรือเปล่า พี่เจขอดูหน่อย อ่ะ โอเค มีปีกแจกนะคะ ปีกสวยนะ ว่าไม่ได้นะ เอาล่ะ ฟังพี่เทียบ่นมาแล้วใช่ไหม พี่เทียไปเล่นหน่อยสิ เดี๋ยวนะ น่าจะแข่งปริศนานะคะ เกมจับคู่แหละ พี่เทียต้องขอเปิดเสียงก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ อันนี้หรือเปล่า เอาล่ะ คราวนี้เสียงกดมันก็จะดังๆหน่อยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมนี้กัน ปริศนาโคมไฟหรือเปล่านะ พี่เชยก็ขี้ลืมอะเนาะ เมื่อกี้อ่านว่าอะไรอะ ลืมแล้วอะ วันเขาบอกพี่ว่า แกก็เป็นคนที่ลืมอะไรง่ายๆอยู่แล้วอะเนาะ มันไม่สมควรที่จะลืมนะ แค่ประมาณ7วิอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถลืมได้ ก็นั่นถือว่าเป็นคำชมแล้วกัน <laughs> หรือเปล่านะ คำชมก็บ้าแล้วใช่ไหมพี่เทีย เอาน่า น่าจะเหมือนกับการแข่งตอบคำถามแหละพี่ว่าแค่เลือก AB ชื่อของบิ๊กเบนของลอนดอนมาจากสถานที่หรือไม่ ไม่รู้สิ นาฬิกาบิ๊กเบนเหรอ หอนาฬิกาบิ๊กเบนน่ะเหรอ อาจจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่า ชื่อคนหรือเปล่า คนออกแบบอะไรเงี้ย วันทุกวันที่มี ไม่รู้อ่ะ พี่ขอเดาอันนี้แล้วกัน ติดลิขสิทธิ์แน่แหละ คลิปเนี้ยนาน ไม่เคยฟังเลยเพลงเนี้ย อ่ะโอเค เอาแค่นี้พอนะคะ พี่เทียก็หวังว่าความรู้ที่พี่เทียมีจะทำให้ทุกคนสนุกสนานไปกับเกมนี้นะคะ สำหรับวันนี้พี่เทียต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ